ช่วยด้วย ไหนบอกแรงไม่มี หนีไปไหนน้องสาวหนีไปเฮ้ย
ขอตัวนะครับผมมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยนะคะ
เฮ้ยมึง
โอ้ไอ้นี่
เฮ้ย
เอาสิเอา
เอาสิเบลเอา
มึงไม่ตีล่ะ
เบลตีสิเล่นสมจริง ทำไมอ่ะ
หัวหน้า
มึงเนี่ยนะ
อย่าเข้าไปใกล้มันนี่ก้อยพวกนี้ แต่งตัวแปลกๆดูเหมือนไม่ใช่พวกคนไทย เข้าไปคุยดิ
โอ้ใครมีตังค์100ยืมให้กูหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
กูจะให้ไอ้นี่มาเนี่ยมองหน้าอีกแก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
กูเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
ก็ที่หนา
กูเนี่ยพม่ารามัน
อยู่เมืองละ
ย่างกุ้ง
เฮ้ยมันอยู่ย่างกุ้ง มันอยู่ย่างกุ้งเออ
ย่างกุ้ง
ยังปูด้วยป่ะ มีปู
เมืองไม่ใช่ย่างกุ้งย่างปู
เฮ้ยเดี๋ยวไปกับกู อ๋อพม่าย่างกุ้ง
เออ
พวกพม่ารามัน ได้มาได้ปลุกปล้ำผู้หญิงแบบนี้ มันหมายความว่าอะไรวะ เป็นลูกผู้ชายมาได้ปล้ำผู้หญิงแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าตัวเมียเว้ย
เฮ้ย คนไทยมันกล้าด่าเฮ้ยเอามีดมา
อะไร
เดี๋ยวกูจัดการเองมึงกล้าด่ากูงั้นเหรอกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าฝีมือกับปากของมึงอะไรมันจะเก่งกว่ากันวะ
ก็ลองดูได้
ฮะ
เพราะมึง
ระวังตัวนะพี่
โอ้
อย่าไปแพ้มันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
วันเอา
ยอมแล้วครับพี่ ยอมแล้ว
มึงจำชื่อกูไว้
เฮ้ย
กูมีชื่อไวแก้ว
ไอ้แก้ว
กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้นะ ผู้หญิงทุกคนเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นชนเชื้อชาติใดทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด แต่ไอ้พวกพม่ารามัน
แก้ว
มึงมาถึงที่กรุงศรี แต่คิดจะย่ำยีผู้หญิงสาวชาวกรุงศรีอยุธยา
มึงจะทำอะไรกู
กูจะบอกให้มึงรู้
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะฝากรอยแผลไว้บนใบหน้าของมึง
แก้ว
เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าผู้หญิงชาวกรุงศรีไม่ใช่เครื่องบำเรอสวาทของพวกมึง
ไอ้แก้ว
จำไว้
พี่
มึงก็เหมือนกัน กล้าทำผู้หญิงไทย วันนี้นะ กูจะทำให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจ
อย่า
ไอ้คนเลว
จะทำอะไรกู
ไอ้นนท์ให้
โห
ไม่เอา กูไม่เอาไอ้นนท์ให้เอาไป กูจะทำให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจ
กูเจ็บไม่ลงเลยเนี่ย
ถ้ายังไม่ไปอีกแล้วแล้วก็
โอ้ย
กูจะทำให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจ
กูไปแล้วมึงเล็งสีเลยไอ้เหวสีเทาเลยเหรอ
ควายพม่ากลัวโดนลิฟต์ตัง
ขอบคุณครับ
มึงจะพูดอะไรวะไอ้พม่าลามก
ขอบคุณพี่ตานะครับ
เฮ้ยรามัน
มึงอะลามก
มึงรู้ได้ไง
เอา
ไม่ต้องถามหรอก
ขอบคุณครับ คุณพิติกครับ
เดี๋ยวแล้วก็ทิ้งเขา
นี่มันก็ไม่ลามก
อุ้ย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ใช้ เออไม่เป็นไรไม่ใช่
มึงคุยให้รู้เรื่องได้ล่ะ
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัล
คุยรู้เรื่องก่อนเลยนะ
ไม่เอาไม่
นะครับขอบคุณ
งั้น
เอา
ครับ
เขาไม่ไปแน่
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่ใช่ตังกู
มึงก็พูดได้นี่ไม่ใช่ตังค์มึง
ครับ
ปอย
เออไม่เป็นไร
ให้มันรับให้เรียบร้อยก่อน
ขอบคุณครับคุณพี่เอิญ
วันนี้มีเรื่องแน่
อันเดียวอันเดียวเอาอันเดียวโอเคเก็บไว้ขายโอเค เดี๋ยวเออมึงเก็บไว้เออเดี๋ยวอีกฉากหนึ่งมึงก็มาหากูอีก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอิญคนสวยนะคะ
เออเออ ข้าจะทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ
ไอ้แก้ว มึงจำไว้เลยนะเว้ย วันนี้มึงทำให้กูเจ็บ มึงทำให้กูอาย แล้วกู จะกลับมาแน่ กูจะกลับ มาแก้แค้นมึง
กูจะรอ
จำไว้
ระวังตัวไว้เลยมึงอะ
ไปเว้ย
ข้าจะทำให้เองเจ็บช้ำน้ำใจ
เอ้ย ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเหอะ อุ้ยเขาให้
อะไร
ฮะ
อะไรขอบคุณครับ
ครับเออนั่นแหละ
เอาใจแล้ว
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว ครับขอบคุณครับ
แต่ติดกันเนี่ย เอามันก็เกินเนี่ย